ในวันที่ 1 เมษายนของทุกปี เป็นวันโกหกสากล หรือที่ฝรั่งเรียกว่าวัน April Fool's Day ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เพื่อนฝูงอาจจะหยอกล้อกันเพื่อคลายเครียด โดยส่งข้อมูลที่เป็นคำโกหก แล้วก็เกิดความสนุกสนานในหมู่เพื่อนฝูง อย่างไรก็แล้วแต่ระยะหลังมีการโกหกผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นการทำผิดกฎหมาย ในวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงอยากประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการกระทำอย่างไรถือเป็นความผิดตามกฎหมายดังนี้ครับ ประการที่ 1 การนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย ถูกดูหมิ่น เกลียดชัง จะเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท 2. การนำเข้าหรือเผยแพร่ข้อมูลที่มีลักษณะทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนก หรือส่งผลต่อโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะของประเทศ จะเป็นการกระทำความผิดที่เข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา 14 อนุ 2 <coughs> และอนุ 5 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท อย่างไรก็แล้วแต่สำหรับพี่น้องประชาชนบางท่าน ที่สงสัยว่าข้อมูลที่ได้รับเป็นจริงหรือไม่อย่างไรเป็นข่าวปลอมหรือไม่ ท่านสามารถตรวจสอบได้ที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่ www.antifakenewscenter.com ก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลนั้นน่ะเป็นจริงหรือไม่ครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบคุณครับ